สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Eye of Tarot by Kanchariya นะคะ คลิปนี้เราจะมาอัปเดตความรักความสัมพันธ์ของคุณกันต่อนะจ๊ะมากันที่วันไปหลายวันแล้วเนาะมากันที่วันต่อมาทำไป3วันแล้วเดี๋ยวอาจารย์ดูกันนะ ทำไป3วันมากันที่วันพุธแล้วกันมากันที่วันพุธนะคะ16ถึง30 มิยอนี้ความรักความสัมพันธ์ของคุณจะเป็นเช่นไรเป็นการดูดวงแบบตะวันตกนะคะวันที่ไม่เหมือนของไทยเป็นการดูดวงทั่วๆไปเพราะฉะนั้นไม่มีวันที่สิเนาะ อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือนับให้เป็นไวเวอร์ซ่าได้นะคะวันนี้เรามาเห็นหน้าเห็นตากัน ทำกัน7วันให้เห็นหน้ากัน7วันเลยนะคะกล้องยังเซ็ตไม่ดีเท่าไหร่รอก่อนให้มันชัวร์ๆกว่านี้หรือว่าจะใช้กล้องแบบนี้แต่ว่าอาจารย์ยังตั้งกล้องไม่ได้ดีนักเดี๋ยวจะหามุมตั้งกล้องให้มันเห็นทั้งหน้าเห็นทั้งไพ่ด้วยจะได้ไม่เบื่อกันโอเคไหมจ๊ะนะเอาใจสุดฤทธิ์สุดเดชเลยอะประมาณนั้นแหละ อ่ะ วันพุธจ๋าความรักความสัมพันธ์ของคุณจะเป็นเช่นไรอาจารย์อ่านไพ่หน้าเดียวนะอาจารย์ลืมบอกไปเปลี่ยนสไตล์การอ่านไพ่บ้างการอ่านไพ่มีหลายสไตล์จริงๆอาจารย์เคยอ่านแล้วนะไม่ใช่ว่าไม่เคยแต่ว่า ทิ้งไปจะไม่บทขยี้มากจะนุ่มระมุนขึ้นมานิดนึงแต่ว่าก็ยังมีความ โหดร้ายอยู่เหมือนเดิม <laughs> ประมาณนั้น นะจ๊ะมา พุทธจ๋า ความรักความสัมพันธ์ของคุณจะเป็นเช่นไร อาจารย์ขอไพ่พลังงานหลักก่อนหนึ่งใบ Temperance Temperance ค่ะเป็นไพ่พลังงานหลักของคุณเลย Temperance การ balance จิตใจการทำใจยอมรับการปรับตัวก็ได้พยายามปรับตัวปรับใจไม่ให้รักเขามากเกินไปไม่ให้หลงเขามากเกินไปไม่ให้ทุกข์มากเกินไปไม่ให้เสียใจมากเกินไป Temperance คือ มัน เขาเรียกว่ามันมาถึงจุดจุดหนึ่งที่คุณต้องเริ่มทำใจยอมรับนะคะยังมีอะไรที่ต้องปรับตัวเข้าหากันก็ได้ยังมีความสัมพันธ์ที่มีโอกาสที่จะขึ้นขึ้นลงลงในความสัมพันธ์นี้ต้องการการปรับตัว ต้องการการจูนเข้าหากันเป็นอย่างมากนะคะมันมีอุปสรรคอยู่บางครั้งยังมีปัญหากันอยู่เป็นเนืองๆปัญหามาเป็นระยะระยะเพราะนั้นปรับตัวปรับใจยอมรับกับสิ่งที่เกิดขึ้นในบางคนอาจจะมีเกณฑ์การเดินทางโยกย้ายย้ายบ้านย้ายแผนกย้ายงานย้ายการได้การเปลี่ยนแปลงอาจจะต่อเติมบ้านอาจจะทำห้องน้ำ อาจจะจัดสวนใหม่อาจจะจัดที่นอนใหม่ ซักผ้าปูที่นอนได้หมดเช่นเดียวกันนะจ๊ะวันพุธอ่ะไปต่อสิ สถานการณ์รักของคุณเป็นยังไงคะสถานการณ์รัก สถานการณ์รักของคุณ <coughs> อาจารย์ยังมองเห็นความสัมพันธ์ที่มีคนอื่นเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย สถานการณ์ที่คนอื่นค่อนข้างจะมามีบทบาทอิทธิพลกับความสัมพันธ์นี้ คนอื่นเช่นใครพ่อแม่พี่น้องเขาอาจจะเป็นเขามีคนอื่นหรือเราเองมีคนอื่น หรือคนอื่นนั้นๆน่ะ ค่อนข้างมามีบทบาทและอิทธิพลในความสัมพันธ์นี้ ทำให้ความสัมพันธ์มักจะไปด้วยกันไม่ค่อยสวยนักนะคะ ไปด้วยกันไม่ราบรื่นนัก มันสร้างความเหมือนใครคนหนึ่งเห็นคนอื่นสำคัญกว่าเรา ประมาณนั้น เขาอาจจะเป็นเขาก็ได้ที่เห็นคนอื่นสำคัญกว่าเรา หรือเราเห็นคนอื่นสำคัญกว่าเขา ขาดความสำคัญกันประมาณนั้น มันเป็นรักที่ต้องตัดสินใจว่าเราควรจะทำยังไงกับมันดี ทำยังไงกับความรักครั้งนี้ดี รักครั้งนี้มันจะเป็นรักที่ทำให้เราต้องเสียใจอยู่หรือเปล่า หรือคุณเองนะ อาจจะมีคนใหม่ๆเข้ามาในความสัมพันธ์ มีเด็ก ความรักครั้งนี้อาจจะเป็นคุณแก่กว่าเขาหรือเขาเด็กกว่าคุณก็เป็นไปได้นะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่เป็นลับๆกันก็เป็นไปได้เช่นเดียวกัน แต่ความสัมพันธ์แบบเนี้ย คือใครเป็นแม่ม่ายมีใครเป็นแม่ม่ายไหมมีใครเป็นพ่อม่ายไหมความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างจะมีความลับต่อกันเยอะ ความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างจะไป ค่อนข้างลำบาก อย่างที่บอกต้องปรับตัว ต้องปรับใจ ต้องปรับจูนเข้าหากัน เพราะถ้าความสัมพันธ์ไม่ปรับตัวปรับใจแล้วไม่จูนเข้าหากัน มันจะยังคงทำให้คุณเสียใจอยู่ มันคงทำให้คุณรู้สึกเหมือนเรา อยู่ตรงนี้ และเราไม่มีตัวตน การที่เราอยู่ตรงไหนสักที่หนึ่งแล้วมันไม่มีตัวตนเลย ไม่มีความสำคัญกับเขาเลย ประมาณนั้น มันมี ไพ่ของ10 <coughs> ขอโทษทีนะคะ มันมีไพ่ของ10เหรียญขึ้นมาด้วย ซึ่งจริงๆแล้ว10เหรียญเนี่ยมาบ่งบอกว่า คุณเอง อาจจะคิดหรืออาจจะวางแผน ในชีวิตของตัวเอง โดยที่ไม่มีใครคนนั้นก็ได้ แต่คุณยังไม่ตัดสินใจที่จะทำยังไงกับมัน คือถามว่าปล่อยวางได้ไหม มันยังไม่ได้ คุณยังถึงเวลาแล้วล่ะ มันมีไพ่ของการที่คุณต้องตัดสินใจ เลือกสักทางหนึ่ง เหมือนกับเมื่อกี้มีคนมาบอกว่าไม่ได้ละลาละลัง แต่ก็ถอยออกมาเพื่อดูเชิงเหรอ ถอยออกมา เป็นลักษณะของแบบนั้นก็ได้ คือหมายถึงการที่ต้อง ตัดสินใจแล้วก็ก้าวออกมาสักก้าวหนึ่งเพื่อดูว่าเรา จะ ไปต่อหรือจะพอแค่นี้ในความสัมพันธ์นี้ ประมาณนั้น นะคะ มีความถึงมีอารมณ์ถึงการติดต่อสื่อสาร บางสิ่งบางอย่าง ที่มันเหมือนกับคุณ ไปรู้เรื่องอะไรของเขาแล้วทำให้คุณต้องเสียใจ นะคะแต่คุณก็ยังเป็นคุณ อารมณ์ของคุณเป็นคนที่ค่อนข้างจะมีคนเข้าหาเยอะ เป็นคนเข้าหาเยอะ เพราะฉะนั้นในความสัมพันธ์นี้มันอาจจะมีความรู้สึกถึงการคิดมาก การคิดมากไปเองหรือ ความรู้สึกที่ มันมีคนเข้ามาจริงๆก็ได้นะมันมีคนเข้ามาจริงๆและคนที่เข้ามา เป็นบุคคลที่สามนั้นอ่ะ มันทำให้คุณเสียใจ เนาะประมาณนั้น อ่ะเขาล่ะ คะคิดยังไงกับคุณ สถานการณ์เขาเป็นยังไงบ้างตอนนี้สถานการณ์ขอสถานการณ์เขาหนึ่งใบ King of Swords King of Swords King ถือดาบ คือมันมีบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้เขาต้องตัดสินใจในความสัมพันธ์นี้ เป็นคนที่ยังคิดมากดูเหมือนเขาไม่แคร์ไม่สนไม่มายเรา ดูเหมือนเขาไม่รักเราเหมือนที่เรารักเขาหรือเปล่าเหมือนเขาใช้สมองมากกว่าใช้ใจการทำอะไรก็แล้วแต่เขาเองอาจจะมองว่าในความสัมพันธ์ใดๆก็ตาม มันยังมีเรื่องของ นอกจากเรื่องของความรักแล้วนะมันยังมีเรื่องของ สังคมมันยังมีเรื่องของสังคมรอบตัวหรือสิ่งรอบข้างที่เขา ต้อง ยืนอยู่ มันอาจจะบ่งบอกถึงในความสัมพันธ์ของคุณสองคนเนี้ย มันเป็นลับๆมันเปิดเผยไม่ได้ แล้วสังคมยอมรับไม่ได้ ก็ได้นะก็ได้นะเพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้มันบ่งบอกถึงการตัดสินใจในบางอย่างของเขา เขาจะตัดสินใจในบางสิ่งบางอย่าง เขาคิดยังไงกับคุณคะ <coughs> การปิดกั้น การปิดกั้นบางคนบล็อกกันไปแล้วไหม มีการบล็อกกันไหมคะ มีการบล็อกกันไหมการปิดกั้นทางอารมณ์ เขาอาจจะพยายามปิดกั้นคุณก็ได้ ปิดกั้นเรื่องที่มันมีความขัดแย้งหรือเขาอาจจะเบื่อความขัดแย้งกับคุณ มีความขัดแย้งกันตลอดเวลา ทะเลาะกันอยู่เรื่อยๆเรื่องเล็กๆน้อยๆยังเรื่องใหญ่โตเลย เพราะฉะนั้นในความสัมพันธ์นี้เขามองว่า บางครั้งน่ะ มันอาจจะพัฒนาไปได้ยากนะเพราะมันเป็น Page of Pentacles การให้โอกาสการพัฒนา หรือการกลับมาของใคร ในบางคนความสัมพันธ์มันเหมือนกับว่า ต่างคนต่างหยุดนิ่ง มันมีการเริ่มต้นใหม่กันได้ แต่เขาง้อไหมอะก็ไม่ เขาอาจจะมองว่าถ้าความสัมพันธ์มันเข้ากันได้ยาก หรือมันไปกันได้ยาก บางครั้งมัน ควรจะต้องพูด บางครั้งเขาอาจจะพูดอะไรตรงๆให้คุณเสียใจ เขาอาจจะพูดอะไรแทงใจดำคุณให้คุณต้องรู้สึกแบบ รู้สึกหน่อยรู้สึกถึง คำพูดของเขาอะมันทิ่มแทงคุณอะทำให้คุณเจ็บประมาณนั้นอาจจะมีการเคลียร์กันอาจจะมีเคลียร์ปัญหาคาใจซึ่งกันและกันนะคะการทะเลาะนั้นสามารถเคลียร์ได้แต่การเคลียร์นั้นให้เคลียร์ด้วยความระมัดระวังด้วยให้เคลียร์ด้วยความอย่าใช้อารมณ์ด้วยเพราะถ้าคุณเคลียร์ด้วยอารมณ์เมื่อไหร่นะ แตก พัง แยกทาง ประมาณนั้นในความสัมพันธ์นี้จะเป็นยังไงคะ สี่ไม้เท้ามันมี Two of Cups แหละมันมีความรักอยู่ตรงนี้นะ มันเป็นครอบครัวกันได้หรือใครมีครอบครัวแล้วคะมีใครมีครอบครัวแล้ว ความสัมพันธ์เนี่ยคุณกับเขายังรักกันอยู่นะ ยังมีความรักซึ่งกันและกันยังมีอนาคตร่วมกันอยู่ยังมองไปถึงอนาคตร่วมกันได้ แต่ มันเหมือนอีกฝ่ายหนึ่งน้อยใจกันในสิ่งที่อีกฝ่ายหนึ่งทำให้และไม่ได้รับ Justice คือความไม่เท่าเทียมรู้สึกถึงความสัมพันธ์ที่อีกคนหนึ่งก็เป็นฝ่ายให้ตลอด ให้ทุกอย่างแต่ไม่ได้อะไรกลับคืนมาเลย นะคะและความสัมพันธ์นี้มันค่อนข้างจะ ไม่ชัดเจนอะมีความไม่ชัดเจน มีความรู้สึกว่าอีกคนหนึ่งพยายามอย่างหนักพยายามในหน้าที่ของตัวเองอย่างหนักเพื่อประคับประคองความสัมพันธ์นี้ให้มันยังคงอยู่แต่ส่วนอีกคนหนึ่งน่ะไม่ทำเอาแต่ใจ เอาความคิดตัวเองเป็นใหญ่เอาความคิดตัวเองเป็นหลัก เพราะนั้นเนี่ย ถ้าคนคนหนึ่งอาจารย์ไม่รู้ใครนะไพ่สลับกันได้ถ้าใครคนหนึ่ง ไม่ปานีประนอม ไม่เจรจาหรือคิดว่าความคิดของตัวเอง ถูกเสมอ ความรักนี้ ก็อาจจะมาถึงจุดสิ้นสุดได้ อาจจะถึงเวลาแล้วที่คุณและเขา มาถึงจุดสิ้นสุดแต่ในความสิ้นสุดยังมองเห็นความรักอยู่ตรงนี้เพราะฉะนั้นไพ่ยังบอกว่าถ้าคุณยังรักกันอยู่นะถ้ายังมีความผูกพันยังมีความรักดีๆต่อกันนั้น ให้ พูดออกมาแต่พูดแบบว่าปรับความเข้าใจกันแบบไม่ใช้อารมณ์นะคะไม่ได้เวลาทะเลาะกันแล้วสาดเสียเทเสียคำไม่ดีว่ากันเจ็บๆว่ากันแรงๆแบบนั้นน่ะ พังแน่นอนเพราะฉะนั้น ซอฟต์ในอารมณ์ไพ่ของความขัดแย้งค่อนข้างขึ้นมาเยอะ ถ้าอีกคนหนึ่งรุนแรงเราก็ต้องใช้ความอ่อนละมุนเอาความนิ่งหรือเอา ความใจเย็นเข้าหา ถ้าไม่ทำแบบนั้นถ้าอยากจบถ้าถามไพ่ว่าอยากจบจบได้ไหมจบได้ สามารถจะแบบว่า ฮึกเหิมได้เลย <laughs> ฮึกเหิมฝ่าฟัน <laughs> สามารถจบได้ถ้าอยากจบจากความสัมพันธ์นี้จริงๆเหมือนไม่มีอะไรต้องพูดแล้วฉันปรับตัวจนหมดแล้วฉันพยายามทุกวิถีทางแล้วถ้าจบจบได้แต่ถ้ายังไม่อยากจบ อย่าใช้อารมณ์ในความสัมพันธ์นี้ค่ะโอเคไหม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดติดตามอย่าลืมคอมเมนต์ใต้ description box อย่าลืมดูดวงส่วนตัวไลน์มาค่ะ @afe0329y แล้วเจอกันคลิปหน้าแต่ว่าอย่าลืมกดกระดิ่งกิ้งๆให้อาจารย์ด้วยลองทำอ่านไพ่แนวใหม่ดูคือไพ่มันอ่านได้หลายแนวอันนี้อ่านไพ่หน้าเดียวทุกทีไม่ได้อ่านไพ่หน้าเดียวส่วนคลิปต่างๆที่อยู่ก็ยังคงอยู่นะคะขยี้เหมือนเดิมในคลิปของรักสามเศร้าเราสามคนโอเคไหม แล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ